2-2ครับจ้อยสารคาม กับทิวนะครับมาเจอกับตะกร้อเดินสาย
3-2ต่อครับ3-2 ต่อ
ชิงกันที่ 2,000 2K ชิงกัน 2K ชิงกัน 2K
เออตายใหญ่แต่ว่าไอ้นี่
ชิงกัน 2K ชิงกัน 2K อ่ะ นับแล้วพี่
ยิน
สกอร์เท่าไหร่ ช่างศักดิ์ เจ้าทิวเปิดหัวจ้อย แหม
ใส่ทางต่างเมือง ก็ใส่ใจกูตื่นกูก็มีอยู่แล้ว แล้วบีบมาหาตัวกูนะ
แหม
ขนาดตั้งมึงงามมันตั้งงามเลยผมก็ชอบ
อ่า
เอาละเด้อ เอาละเด้อเอาละเด้อ
บักจ้อย
ญาติกันหลายๆเปียก
ยกบ่เข่า บักจ้อยยกบ่เข่า
ปันกันถือก้อนน่ะ
ปันกันถึกบ่ล่ะ
เอาเมียอีกเมียอีก
อ่าอ่า
เออผู้ใดเอา50 บาทเนี่ยมาเอาไปมาเอาไป เอาบ่
เนี่ย เตี้ย ดี
เอ๊ะเจ้าของจริงไง
50 บาทผู้เดียว
บอกกูบอกกูบอกเป็นยกไข่เลยไหม
จะบอกให้ใกล้ตื่นหลายใกล้ไปตั้งตื่นต่อขึ้นเนี่ย
หาซีร้องหาซีร้อง หาซีร้อง หาซีร้อง
เจ้าไหนจ้ะ
เอาแต้มตัวไหน1-4
โย่พี่เข้ามา
เจ็บติ
มันพลิกเลยดิ
เอาคู่นี้ยกเลิกคู่นี้ลงแทน
เออ
ไอ้ใช่ คุณยกเลิก
คู่นี้ลงแทนนี่คู่นี้ลงแทน 1-4แล้วนะครับ
เอาบาดเจ็บนะครับตอนนี้จ้อยจำเป็นต้องจ้อยสารคามจำเป็นต้องเล่นคนเดียว เนื่องจากว่า ลูกหูเจ็บ เอาลูกเสิร์ฟตรงมาแล้วจ้อยสารคามรับบทหนักแล้วพี่น้อง นะครับ รับบทหนักแล้ว แหมยืนรอเลย <laughs> เออ บทหนักจ้อยรับบทหนัก
สองลองสองลอง 4-2
2-4 2-4
ลองซื้อนี่เลยอ่ะ
ไปอยู่ตุ้ม
บุมีปองออกเลย
มึงไปอยู่เบิ่งทั้งคุณแดงพี่เต็มเบิ่งทั้งคุณไปทั้งพี่มันเบิ่งคนด้วย
เบิ่งเฮ็ดหยัง
บ่มันต้องเบิ่งช่วยกันนั่นล่ะ
เอา
น้ำไหนจะหาติ ยังได้เพียไหน
2-4
ทุกคนนี่เดียว ขึ้นในกระสนะคือกวาด
แหม
เดี๋ยวได้
หาสี่ลองหาสี่ลอง
เอาจ้อยฉายเดียว ออก
สี่เท่า โอ้ชนะมิตีบ่เนี่ย แม่นบ่ครับเอา โอ้ออกหลอกไปเลยเอา
กันชนะคู่นี้ได้ขวาเดียวให้เด้อเนี่ย
สี่เท่าครับ
ขวาเดียวให้เด้อเนี่ย
เอานี่หาซี่ร้อง400 2 2ครับ
เออ
200 200ครับ
4-4โอ้โห
200 200ครับ
บอยลูกนี่เห็นไหมเห็นไหมลูกนี่
ถอยเลย
แหมสุดสุดจริงจริง จ้อยสารคามแหม จ้อยสารคามแบกนะครับจากเหลี่ยม2-2กลายเป็น2-1เนื่องจากว่าเจ็บ โอ้
เดียวหัว หลายเจ็ดหลายอ่ะ ไป
4-6
เขาต่ำเขาก็เดียว
เอาเพียงข้างเพียงข้าง สกอร์7-4
ได้ลงก็ได้เลย ก็2-2ตัวนี้ไปสู่เขาได้
เดา
ต้องไปสู่เขาได้
มันเตะบ่ได้ดอก
เตะบ่ได้
คันพลิกเราบ่ได้ดอก
เจ็บอีก
เออเจ็บอีกมันสิเหงา เอา
มา ปัด อัง ลุกขึ้นมาเลย เอา เรายังเอาได้อีกเยอะ ดูว่าตกปืนเลยเนาะ โดนแล้วยกขึ้น โอ้ยเรียนสวน
อ่า
แกเรียนไปโดดเหยียบเลยเนี่ย
5-7นะครับ
เอาละบาดใหญ่เดี๋ยวออกค่าบัตรให้มาเลี้ยงเอา
<laughs>
ชนะให้ค่าบัตรออกค่าบัตรให้เลย
อ่า
เลี้ยงคือก็ <laughs> เลี้ยงเราพ่ออีก เว้ย <laughs> ลูกเสียบนั่นเป็นเขาตั้งเหรียญเลยมั้ง
<laughs>
นั่นเป็นเขาตั้งเหรียญเลยเนี่ย
เอา8-7เอา ออก
โอ้
โอ้โห
ลูกนี้ไงเลียนแบบอีกแล้วจังหวะสอง น้ำถึงมัน เดี๋ยว จะเบี้ยกันหมด มาแต่ใส่ว่ะลูกนี่สร้างศักดิ์มาแต่ใส่ว่ะ โอ้ยดีแล้วดีแล้วจ้อย มีเดี๋ยว
บ่หันบ่ทันได้วอร์มเดี๋ยวเส้นบ่ทันยืด
เออ สกอร์7-8 ตัว จ้อยสารคามสิคักแท้วะโอ้ เออโอ้ โมเลี้ยง เออ
เปิดไปทางคุณมันเลย
เอ้ย
ว่าแหงแท้ทั้งนั้นมาเดียวกันแน่น่ะ ว่าแหงแท้มาเดียวกันแน่น่ะ แท้เด้
ก็ใส่หัวล้วน เอาฟรี
10-7 10-7นะครับแม่จ้อยสารคามไม่ธรรมดา โอ้โหสร้างสากหัน อ๋อบักเมเอาโดนมาแล้ว
เป็นยังอีก
โดนบักเมมาแล้ว
ตกได้
8-0 โอ้นักตะกร้อมารยาทดี เอ้า จ้อยจ้อยได้ออกฮอตโดนจ้อยไปเนี่ย
เอาไป มา
ได้ออกโดนได้ออกพร้อม
เฮ้ย ลูกเดียวนะครับขอโทษนะครับ
2-8
2-8 ลูกเดียว
เกมโอ้โห แม่ไม่น่าเชื่อครับ แม่จ้อยสารคาม โอ้โหจากเลข2-2นะครับ แม่ จาก2-2โอ้โหกลายมาเป็น2-1นะครับจาก2-2กลายมาเป็น2-1โอ้โห สุดยอด แม่สุดยอดสุดยอดครับอ่ะ